แม่มึงอะไปไปทำงานแบบเป็นกะหรี่นะท้องแล้วก็เอามาให้ย่ามึงเลี้ยง แม่ไม่เคยเห็นเลยถ้าไม่พร้อมมีเราทำไม จะให้เราเกิดมาทำไมถ้าเกิดมาแล้วมันต้องลำบากขนาดเนี้ย อายที่ว่าเราเป็นลูกกำพร้าด้วยแถมอายที่มีแม่เป็นกะหรี่จนหนูไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อทำให้หนูอยากแบบมาตามหาเราอยากมารู้ว่าแบบความจริงคืออะไรว่าแม่ทำอาชีพอะไรและทำไมเขาถึงทิ้งหนูไป สุดท้ายอาชีพที่ทำให้หนูได้เงินไวที่สุดคือเป็นกะหรี่ ฉี่ใส่หน้ากินค่ะกินฉี่ หนูก็ต้องทำถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่มีเงินกินข้าว ให้เราเลียอะไรอย่างเงี้ยให้เราของเมียเขาแล้วนางก็นั่งดูอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกรังเกียจตัวเองมาก
ชีวิตของเธอดั่งละครค่ะ ลัคกี้มิลา สาวประเภทสองวัย ยี่สิบหก ปี เธอไม่เคยเจอหน้าแม่มาตลอดชีวิต ยี่สิบหก ปี จึงขอให้รายการอีเต้ยอีจันช่วยตามหา ตั้งแต่เด็กค่ะ แม่ของเธอจะถูกตราหน้าว่าเป็นผู้หญิงขายตัว ทำให้เธอเกลียดในสิ่งที่แม่เป็น แต่สุดท้ายค่ะ ลัคกี้เธอก็ต้องทำแบบนั้น จ่ายความเป็นคนเพื่อเอาตัวรอดจากความจน เธอไม่รู้ค่ะว่าเส้นทางที่เธอกำลังจะเลือกเดินอยู่นั้น คือนรกบนดิน จะบีบก็ตาย จะคลายก็รอด
มัดมือมัดเท้าแบบเอาคัตเตอร์ ก็คือเวิร์กทั้งตัวเลยเอากรรไกรนิ้วเอาไม้ที่ติดตะปูอย่างตีก็เปิดประตูมาก็นั่นเลยก็คอในในห้องนวดเลยก็มีสุดท้ายก็ต้องส่งกระดูกกลับบ้าน เอาตรงๆก็คือเรียกว่าเป็นเด็กกำพร้าเลยก็ได้ค่ะจำความได้คือเราเติบโตมากับย่าแล้ว แล้วเราจะถามหาพ่อกับถามหาแม่เราตลอดว่าพ่อเราอยู่ที่ไหนแม่เราอยู่ที่ไหนย่าก็จะชอบตอบแบบว่า พ่อไปทำงานแม่ไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีโอกาสได้เจอเลยแล้วเขาจะชอบพูดว่าเนี่ยเดี๋ยววันเกิดเดี๋ยวแม่จะมาหานะเดี๋ยววันเกิดพ่อจะมาหานะแต่สุดท้ายพอถึงวันนั้นในแต่ละปี ก็คือเป่าเค้กกับย่าสองคนตลอด เอาตรงๆถ้าถามมาตอนเด็กเรามีความหวังนะเพราะว่า เอ๊ะพ่อเราไปทำงานแม่เราไปทำงานเขาเขาต้องแบบกลับมาเหมือนครอบครัวอื่นเพราะว่าเราเห็นคนข้างบ้านเราเนาะพ่อเขาแม่เขาจะชอบซื้อตุ๊กตาตัวใหญ่ๆมาเซอร์ไพรส์งานวันเกิดลูกแล้วเพื่อนเขาก็จะวิ่งเอามาอ้างแล้วว่าวินี่แกฉันได้ตุ๊กตาบาร์บี้นะได้อะไรอย่างนี้นะแต่สุดท้ายพอพอมันเป็นเราอะ หลายๆปีมันไม่ใช่แค่ปีสองปีนะคะมันเป็นแบบมันเป็นแบบสี่ปีห้าปีหกปีจนเราเริ่มโตมาแล้วเราแบบ เริ่มรู้ละว่าอันไหนจริงอันไหนโกหกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เริ่มแบบเริ่มดื้อแล้วก็จะเริ่มถามย่าแล้วว่าพ่อแม่เราคือใคร แรกๆไม่เคยเห็นค่ะแต่หลังๆมาหนูไปค้นตามตู้ตามตู้แบบตู้เสื้อผ้าตามอัลบั้มรูปต่างๆหนูถึงจะหนูถึงมาเห็นว่าอ๋อนี่คือหน้าพ่อเหรอแต่แม่ไม่เคยเห็นเลยเหมือนกับเวลาเราถามแกก็จะโกรธเราก็แบบว่าเออแบบ ก็เขาไปทำงานเขาก็ส่งเงินมาให้แต่พอเรามารู้เอาจริงๆก็คือย่าเราก็กู้หนี้ยืมสินมาเลี้ยงเราเนาะก็จะมีแบบพวกแบบชอปเปอร์ขับหมวกกันน็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมา
นอกระบบ
นอกระบบมามาขู่มา เป็น feel แบบมาด่ามาประจานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มรู้แล้วว่าจริงๆแล้วครอบครัวเราเป็นยังไง เวลาที่ครูแบบให้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับแบบงานประดิษฐ์งานอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นกิจกรรมแบบของของของการเรียนค่ะก็ย่าก็จะแบบไม่มีเงินแบบไปซื้ออุปกรณ์ที่มันครบเหมือนเพื่อนอย่างแบบตุ๊กตายีราฟอะค่ะที่มันเป็นที่เขาเอากล่องเอากล่องนมแล้วก็เอาขวดยาคูมาต่อขาแต่ย่าหนูไม่มีเงินไปซื้อแบบ
ของไหม
ไปซื้อของมาให้เราก็คือเหมือนกับแบบกลายเป็นแบบตุ๊กตาเป็นตุ๊กตาขาขาดนะคะมันมีสี่ขาเนาะย่ามีเงินซื้อให้แค่สองสองขวดอีกสองขวดไม่มีหนูก็เป็นแบบตุ๊กตาขาด้วนตั้งตั้งอยู่คนเดียวในในห้องเรียนรู้สึกอายวิ่งไปร้องไห้ในห้องน้ำว่าแบบเออทำไมแบบต้องเจออะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเพื่อนก็ร้องไงครับว่าสมัยเด็กเนาะเพื่อนก็จะร้องว่าเออแบบ แบบมันจนมันบ่มีเงินดอกมันก็บ่มีเงินซื้อของแล้วเขาก็หัวเราะวิ่งมามาแกล้งหนูมาตีหนูอะไรอย่างเงี้ย แรกๆเลยอะค่ะที่เจอแบบหนักสุดๆเลยคือเขาเขาพูดว่าเหมือนกับแม่หนูอะไปมีอะไรกันกับแขกขายโรตี ใช่เพราะหนูตัวดำเพื่อนก็จะล้อว่าแบบแบบแม่กับแขกขายโรตีแล้วก็แบบ ท้องแล้วก็มาทิ้งไว้ข้างกอไผ่แล้วย่าหนูก็ไปเก็บมาก็เป็นเรื่องเป็นราวแล้วหนูก็แล้วหนูก็เชื่อบ้านหนูเป็นสังคมบ้านนอกไงครับพี่เป็นสังคมบ้านนอกคือมันเป็นหมู่บ้านมันไม่ได้ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งเราเป็นแบบนี้ด้วยอะ เราก็โดนล้ออยู่นะเราเป็นกระเทยเป็นผิดเพศเป็น วิปริตเป็นโรคจิตเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือว่าหนูโดนด่าเยอะจริงๆอันนี้หนูกล้าพูดเลยว่าจนหนูไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วทำไมพ่อกับแม่ถ้าไม่พร้อมมีเราทำไม จะให้เราเกิดมาทำไม ใช่ถ้าเกิดมาแล้วมันต้องลำบากขนาดเนี้ยคือ ขอไม่มีชีวิตอยู่ต่อดีกว่าเพื่อนก็จะพูดว่าเหมือนกับว่าเออไปได้ยินมาว่าแม่กูเล่าให้ฟังอะไรให้ฟังว่าแม่มึงอ่ะไปไปทำงานแบบเป็นกะหรี่นะแล้วสุดท้ายก็คือแบบ ท้องแล้วก็เอามาให้ย่ามึงเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้บอกค่ะย่าไม่ได้บอกความจริงมันมันก็เลยเป็นเป็นสิ่งที่แบบทำให้หนูอยากแบบมาตามหาแล้วอยากมารู้ว่าแบบความจริงคืออะไร หนูอยากได้ยินจากปากเขามากกว่า ว่าแม่ทำอาชีพอะไรและทำไมเขาถึงทิ้งหนูไป หนูโกรธมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องผิดศีลธรรมอ่ะเฮ้ยบาปนะอะไรอย่างเงี้ยทำอาชีพแบบนี้เหมือนกับแบบไปเอากับผัวคนอื่นเราก็มองเป็นเรื่องที่ไม่ดีโกรธค่ะ หนูโกรธที่เขาทิ้งหนูไปมากกว่าที่เขาทำอาชีพนั้นตอนนั้นถามว่าหนูอายเพื่อนไหมหนูก็อายมันอายหลายเรื่องอ่ะหนึ่งอายที่ว่าเราเป็นกระเทยด้วยอายที่ว่าเราเป็นลูกกำพร้าด้วยแถมอายที่มีแม่เป็นกะหรี่แถมอายที่แบบ ชีวิตจน แถมอายที่หน้าตาก็คือ ไม่มีสิทธิ์เลือกอยู่แล้วค่ะเพราะว่าโตมาปุ๊บจำความได้ก็อยู่ในสภาพแบบนั้นแล้วแต่เชื่อไหมว่ามันมีมันมีมีอยู่แค่สิ่งเดียวเลยที่ที่ทำให้หนูมีอยากมีชีวิตอยู่ต่อก็คือย่าเขาว่าจะเป็นคนเดียวที่ไม่เคยว่าเราเลยว่าเราเป็นอะไร ตั้งแต่ป ห้านี่คือเราเริ่มทำงานละเพราะว่าหนูรู้สึกว่าถ้าหนูยังเรียนอยู่แบบเนี้ยแล้วหนูลำบาก หนูไม่มีความสุขแต่ถามว่าหนูทำมาหลายๆอาชีพไหมหนูทำมาหมดเป็นช่างแต่งหน้าหนูก็ทำมาแล้ว เป็นช่างเสริมสวยกับย่าหนูหนูก็ทำมาแล้ว ใช่เสิร์ฟหมูกระทะในร้านอาหารงานครัวงานต่างๆหน้าตรงหน้าเตาหนูทำมาหมดแล้วย่าส่งให้หนูเรียนสูงสุดคือถึงแค่มสาม จุดที่เป็นจุด หักมุมเลยในชีวิตเนาะจุดหักมุมเลยในชีวิตก็คือ พอถึงช่วงที่เรารู้สึกว่าแบบ เราไม่อยากอยู่แบบนี้ละ แต่ถามว่าเราไม่ได้โกรธนะเราไม่ได้โกรธว่าย่าเราเลี้ยงเราได้แค่นี้เราไม่ได้โกรธว่าอาเราสามารถส่งเสียเลี้ยงดูเราได้แค่นี้ สุดท้าย อาชีพที่ทำให้หนูได้เงินไวที่สุดคือเป็น ตอนนั้นหนูยังไม่มีนมเลยนะหนูยังไม่ได้ทำหน้าอกหนูยังไม่ได้หนูยังไม่ได้แบบทำศัลยกรรมแบบ เพียบพร้อมเลยแรกๆอะถามว่าเราไปอยู่ในจุดๆนั้นอะ เราท้อนะ ท้อมากจะนอนที่ไหนจะกินยังไงเงินติดตัวไปก็มีไม่ถึงมีไม่ถึงพันมีมีไม่ถึงหนึ่งพันเพราะเราก็พยายามแบบหยอดกระปุกเนาะเราก็เก็บเก็บเงินในกระปุกทุบกระปุกออมสินน่ะมัดใส่ถุงแบบถุงพลาสติกอะ กับเสื้อผ้าไม่กี่ตัวไปแล้วสภาพตอนนั้นคือดูไม่ได้เลยเอาตรงๆคือแม้กระทั่งตอนไปยืนขายก็ดูไม่ได้ แต่มันต้องทำไงก็คือหนู นั่งรถทัวร์มาเลยแบกกระเป๋าเก็บเสื้อผ้ามาย่าถามว่าไปไหนหนูก็บอกว่า หนูจะไปหางานทำตอนแรกนะคะเขาไม่รู้เลยว่าหนูไปทำอะไรใช่แล้วก็ไปยืนขายหนูยืนยืนขายอยู่ย่านย่านหนึ่งแล้วกันค่ะ
ในกรุงเทพไหมคะ
ในกรุงเทพ ใช่หนูก็จะแบบเป็น feel หนูขายอย่างนั้นเลย
อืม
หนูขายเป็น feel แต่งหน้าเป็นแบบกระเทยหัวโปกเลย แล้วลูกค้าชอบหนูไงเป็นต่างชาติค่ะใช่จำได้ว่าน่าจะเป็นแบบเป็นอาหรับเป็นลูกค้าคนแรกแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยแค่นั่งกินข้าวนั่งคุย นอนกอดแค่นั้นหนูได้เงินละ ตอนนั้นหนูได้ทั้งหมด แปดพัน ค่ะ แปดพัน บาทหนูไปยืนตรงนั้นน่ะไม่ถึงประมาณสิบห้านาที มันทำให้หนูรู้เลยว่า นี่แหละจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตหนูได้แต่ถามว่าเราก็ไม่ได้ทำอย่างเดียวก็คือทำหลายอย่างนะเอาตรงๆคือเป็นทั้งกะหรี่เป็นทั้งช่างแต่งหน้า รับจงรับจ้างทั่วไปไปวิ่งแบบอยู่ตามแบบกองถ่ายตามอะไรอย่างเงี้ยหนูทำทุกอย่างที่ได้เงิน แขกก็นัดไปโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วขนไปหมดเลยน้ำหอมลิปสติกเครื่องสำอางทุกอย่างอยู่ในกระเป๋าถุงเดียวใช่แล้วตอนนั้นก็คือเสร็จสรรพหมดทุกอย่างแล้ว แล้วเราก็เข้าไปอาบน้ำล้างตัวเปิดประตูออกมาเอา หายหมดเลยทั้งคนทั้งคนทั้งกระเป๋าทุกอย่างเอาไปหมดเลยค่ะเสื้อผ้าก็ไม่เหลือให้รองเท้าเอาไปหมดเลยคุณพี่ก็คือหนูโปอยู่ในโรงแรมนั้นไม่มีอะไรเลย
หมดตัวเลย
หมดตัวเลยค่ะไม่เหลืออะไรเลยค่ะประสบการณ์ที่ ที่สุดในชีวิต ที่เจอครั้งแรก พูดได้ไหมอ่ะมีอะไรไปแล้วก็ทุบแล้วก็ตี ตีค่ะกำปงกำปั้นทุบหมดบวมหมดเลยใช่ตามตัวตามอะไรเขียวปากแตกหน้าช้ำทุกอย่างนั่นแหละก็คือทำอะไรไม่ได้กับตัวเขาตัวใหญ่ไงแม่เขาก็ตัวใหญ่เนาะแล้วก็เหมือนกับว่าเราก็กลัวเขาฆ่าเราถูกไหมเพราะว่า จะวิ่งไปแจ้งตำรวจไหมล่ะว่าหนูโดนเพราะอะไรอ่ะต้องยอมค่ะทำอะไรไม่ได้แล้วหยุดอยู่สถานการณ์แบบนั้นแล้วล็อกมือล็อกเท้าใส่กุญแจมงใส่กุญแจมือตบตีทุบยิ่งลองยิ่งชอบอันนี้คือเราก็ไม่รู้เนาะเราก็นึกว่าแบบ มันจะสวยงามวินาทีนั้นก็คือต้องยอมจะเดินออกไปแจ้งความไหมล่ะว่าเราไปขายตัวมาแล้วเราโดนลูกค้าตีอย่างเงี้ยค่ะประมาณชั่วโมงกว่าได้ค่ะก็เอาเทียนลนจุดเทียนน้ำตาทงน้ำตาเทียนแล้วยิ่งเราร้องกรี๊ด ทรมานยิ่งชอบยิ่งทำแรงขึ้นเรื่อยๆใช่ต่างชาติค่ะหนูไม่รับลูกค้าไทยเลยครั้งนั้นมันวางให้หนูแค่พันเดียวเองก็คือจ่ายเงินก่อนไงแต่ก็ไม่รู้ไงว่าหน้างานจะเป็นแบบนั้นใช่ก็คือพังหมดเลยค่ะ หนูอยู่ได้แค่สองปีนะเอาตรงๆมันก็ประมาณสิบหกเนาะสิบเจ็ดเสร็จปุ๊บสิบแปดก็เป็นจุด เป็นจุดหักมุมเป็นจุดเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งก็คือเราเริ่มไม่โอเคละเราเริ่มไม่อยากทำแบบนั้นใช่แล้วก็ ผันเปลี่ยนไปเป็นนางโชว์เป็นนางโชว์อยู่ที่ภูเก็ตเราก็เริ่มแบบรักสวยรักงามแล้วเริ่มแบบอยากทำศัลยกรรมเริ่มแบบทำหน้าอกฉีดสะโพกเริ่มแบบก็คือเริ่มแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันสวยงามเพราะว่าเราต้องบอกก่อนว่าคือความฝันจริงๆเราอะคือเราอยากเป็นนางงาม หนูอยู่โชว์ได้สองปีค่ะพอประเทศเปิดหนูก็บินลัดฟ้าเลยอันนั้นก็เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตอีกรอบหนึ่งหนูอยู่มาจนขนาดนี้ละ ไม่มีอะไรจะเสียไม่มีอะไรจะต้องอายอีกต่อไปหนูมองตรงนั้นน่ะ ช่วงช่วงชีวิตนั้นน่ะหนูมองว่าสิ่งที่น่าอายที่สุดคือคนมาทวงหนี้ที่บ้านหนูคิดแค่คืนเดียวเลยนะหนูตัดสินใจคืนเดียวเลยคือคืนวันนั้นเลยว่า ไม่เอาละชีวิตแบบนี้ ไม่มีใครอยากมีชีวิตแบบนี้เลยเอาตรงๆคือมันไม่ได้มีใครอยากลำบากอะหนูก็เลยมองว่าทางเดียวที่จะทำให้ชีวิตหนูเปลี่ยนได้แบบจริงจังคือหนูต้องไม่อยู่ที่นี่หนูต้องไม่อยู่ไทยหนูมองอย่างเดียวเลยว่าหนูขอไปแล้ว หนูกลับมาแล้วย่าหนูสบาย มันมันไม่ได้มีแผนเลยมันไม่ได้มีแผนในหัวเลยว่าหนูจะไปอยู่แบบไหน คือด้วยความที่ เราไม่มีอะไรแล้วอะสมองณตอนนั้นคือทำยังไงก็ได้ให้เราบินไปอยู่ตรงตรงนั้นให้ได้ที่เหลือค่อยว่ากันภาษาก็ไม่ได้ เงินติดตัวก็แทบไม่มีไปตัวคนเดียวเลยแม้กระทั่งตอนที่แบบบินไปหนูก็ไม่รู้อีโหนอีเหน่อะไรเลยว่าแบบจะไปยังไงจะเข้ายังไงจะอยู่ยังไงหนูพูดตรงๆเลยว่าหนูไปตามระดับนั้นหนูไม่รู้เลยว่าชีวิตหนูจะต้องเจอกับอะไรเหยียบประเทศนั้นปุ๊บก็พยายามเชื่อมเน็ตสนามบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลอง search ตามกลุ่มต่างๆว่าคนไทยในที่นี้นั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบพิมพ์ไปเลยว่า หาช่วยหาร้านนวดที่มีคนไทยให้ฉันหน่อยไปแบบนั้นเลยแท็กซี่ก็พาขับรถไปจอดตรงนั้นแล้วโชคดีเจอคุณแม่กระเทยที่นั่นอยู่ที่ร้านนวดที่ประเทศนั้นเลยแล้วก็แบกกระเป๋าแบบลงมาเสร็จปุ๊บก็เหมือนกับแบบร้องไห้เลยนะทางเดียวตอนนั้นคือฉันขอให้เจอคนไทยที่นั่นได้ไหมแล้วไปเขาก็ถามแล้วมาได้ยังไงนู่นเนี่ยหนูเล่าให้เขาฟังเขาอึ้งกันทั้งร้านเลย เขาสงสารหนูแหละก็ทำกับคงกับข้าวให้หนูกินแล้วเขาก็สอนแบบ step การทำงานสอนแบบการใช้ภาษาต้องพูดยังไงลูกค้ามาต้องทำยังไงนั่นนู่นนี่ก็คือเขาก็ช่วยสุดความสามารถเขาวันนั้นเลยค่ะก็คือคืนคืนวันนั้นเลยเนี่ยลูกค้าก็จะเป็น feel เหมือนกับแบบ มานวดแหละแล้วเขาเกิดอารมณ์นั่นนู่นนี่เขาก็ถามซื้อเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แอบทำในร้านนวดไป
เส้นทางที่เธอกำลังเลือกเดินอยู่นั้น คือนรกบนดินที่เธอกำลังจะเจอ ชีวิตขายตัวแลกเงิน บางครั้งก็ต้องแลกชีวิต แลกลมหายใจ ลัคกี้ เธอจะเอาตัวรอดจากนรกบนดินได้ยังไง ติดตามต่อ อี พี สอง ค่ะ
อันนี้คืออุบาทสุดเลยฉี่ใส่หน้ากินค่ะกินฉี่ หนูก็ต้องทำให้เราอะไรอย่างเงี้ยของเมียเขาแล้วนางก็นั่งดูอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกรังเกียจตัวเองมากถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่มีเงินกินข้าว มัดมือมัดเท้าแบบเอาคัตเตอร์ ก็คือเวอร์ทั้งตัวเลยเอากรรไกรนิ้วเอาไม้ที่ติดตะปูอย่างตีก็เปิดประตูมาก็นั่นเลยก็ ในในห้องนวดเลยก็มีสุดท้ายก็ต้องส่งกระดูกกลับบ้าน